สวัสดีค่ะ Aqua Jacuzzi นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่งาน Architect ยี่สิบสี่ นะคะ หรือว่างานสถาปนิก หกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ปีนี้นะคะทาง Aqua Jacuzzi ของเรานะคะ ได้นำสินค้าตัวอย่างค่ะ เป็นอ่างจากุซซี่แบบลอยตัวนะคะ รุ่น เอส จี ห้าศูนย์หกสาม นะคะ เข้ามาร่วมจัดแสดงกับแบรนด์ C Concept นะคะ แบรนด์บ้านสำเร็จรูปอาคารสำเร็จรูปค่ะ โดยปีนี้นะคะ ทางแบรนด์ได้เปิดตัว The Osmo Scape นะคะ นวัตกรรมบ้านสำเร็จรูประดับพรีเมียมค่ะ ที่เหนือกว่าทุกระดับการอยู่อาศัยนะคะ และทั้งยังมีมุมผ่อนคลายนะคะ ที่มีอ่างจากุซซี่ของแบรนด์ Aqua Jacuzzi อยู่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไง และนี่นะคะคืออ่างจากุซซี่แบบลอยตัวรุ่น เอส จี ห้าศูนย์หกสาม นะคะ จะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยคูณหนึ่งพันห้าร้อยคูณหกร้อย มิลลิเมตรนะคะ เรียกได้ว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นยอดนิยมของทางแบรนด์เรานะคะ เนื่องจากเขานะคะ มีขนาดและดีไซน์ที่เหมาะกับการตกแต่งมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านบุคคลโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทนะคะ ก็ยอดนิยมรุ่นนี้มากๆเลยนะคะ และทาง Aqua Jacuzzi ของเรานะคะ ยังไม่ได้มีแค่สินค้าตัวนี้ตัวเดียวนะคะ เรายังมีสินค้าให้เลือกชมอีกมากมายนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่จะชมสินค้าจริง หรือเข้ามาจับสินค้าจริงนะคะ สามารถมาจับได้ที่บูธ ดี สองหนึ่งศูนย์ นะคะ Challenger Hall สาม นะคะ Impact เมืองทองธานีค่ะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน ถึงวันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะ แล้วเจอกันที่บูธค่ะ